เข้านอนตามเวลาด้วยนะคะ สิ่งที่ตามมาอีกเรื่องนึงค่ะคือเรื่องของความทรงจำค่ะในช่วงนี้เองเป็นช่วงศักยภาพที่เป็นปีทองของลูกที่ลูกเริ่มจะจำได้นะคะแล้วความทรงจำเนี่ยค่ะมันจะประทับใจอยู่ในตัวลูกไปตลอดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ในชีวิตต่างๆที่เข้ามาในตัวเขามันจะเป็นความรู้สึกที่จดจำได้ท่านรู้ไหมคะเมื่อวันที่ลูกของเราหัวใจเต้นเท่าเราเนี่ยค่ะศักยภาพใหม่ที่เขาเกิดขึ้นคือเขาเริ่มที่จะรักคนเป็นนะคะตอนสิบขวบนะคะก่อนหน้านั้นเขายังไม่รู้ค่ะแต่ตอนที่เขารักคนเป็นแล้วเราจำเป็นต้องเตรียมด้วยเหมือนกันนะคะเพราะมันมาพร้อมพลังงานทางเพศด้วยนะคะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือว่าโทนของรูปแบบของประสบการณ์ที่เราอยากจะเตรียมให้ลูกอะค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ในบ้านที่ยืนวีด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 แล้ววิจารณ์ลูกทุกอย่าง ลูกก็จะเป็นเหมือนที่เราเป็นวันนี้ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงแสดงให้ลูกเห็นว่าวันนี้เมื่อวันที่ลูกต้องการความช่วยเหลือเพราะจะบอกงี้นะคะ conflict เออหมายถึงการทะเลาะกันสำหรับผู้ใหญ่กับในเด็กในบ้านเกิดอย่างนี้ค่ะเด็กเนี่ยให้อภัยง่ายเด็กลืมเร็วแต่เราเนี่ยค่ะบางทีเราให้อภัยเขาไม่ได้อะค่ะแล้วเราก็ไม่ลืมพอเราไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เขาไม่ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ทำให้เขาค้นพบว่าแล้วสิ่งที่ถูกต้องที่จะช่วยทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยกลับมามีขอบเขตในการเมื่อรู้ว่าต้องทะเลาะกับใครแล้วต้องทำยังไงเนี่ยคืออะไรเขาไม่รู้นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องเตรียมไว้เลยมีความสำคัญอย่างมากมาย ช่วงนี้เองค่ะอาร์ตถึงจะเข้ามานะคะในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ ปีแรกที่เราบอกค่ะเมื่อ feeling เนี่ยเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่จะทำให้ feeling เนี่ยค่ะความรู้สึกของเขาเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยความงดงามนะคะก็คือเรื่องของศิลปะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะด้านการดนตรีการวาดภาพนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราบอกว่า ศิลปะเหล่านี้ค่ะเป็นศิลปะที่ช่วยทำให้เขาไม่ fix เรื่องของทั้งความรู้สึกของตัวเองไม่รักใครก็รักมากเกินไปให้เขามีขอบเขตเพราะเราต้องมีคำนี้ต่อนะคะ Parent task ของเราคืออย่างนี้ค่ะเราต้องให้ความงามกับลูกอยู่นะคะลูกยังต้องการความงามอยู่ลูกยังต้องการขอบเขตอยู่แล้วลูกยังต้องการ authority จากเราที่ชัดเจนค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะความงามวันนี้ท่านจะเห็นว่าโรงเรียนเราตั้งแต่ถนนหน้าบ้านเข้ามาจนถึงด้านในจนถึงมุมข้างหลังเลยค่ะประกอบไปด้วยความงามทั้งหมดเลยค่ะเพราะเด็กในโรงเรียนเราทั้งหมดส่วนใหญ่ตอนนี้คือ เจ็ดถึงสิบสี่ ปีนะคะฉะนั้นเราต้องการให้เด็กเห็นเราบอกว่าเป็นภาพที่มีชีวิตนะคะนะคะเพื่อให้เขาทำไมคะเพราะหัวใจเขาเต้นเท่าผู้ใหญ่ปอดเขาเริ่มเท่าเราแล้วให้เขา breathe in สิ่งที่สวยงามเข้าไปแล้วเขา breathe out สิ่งที่เป็นตัวเขาเองนะคะ ต่อไปเรื่อง boundary ค่ะ ขอบเขตยังจำเป็นต้องมีอยู่นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาพแวดล้อมในบ้าน จะเป็นตัวให้สร้างความทรงจำให้กับเขาในเรื่องดีไม่ดี ฉะนั้นสิ่งที่เขาเลียนแบบ สิ่งที่เขาได้ลงมือทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะกลายเป็นอุปนิสัยของเขาแล้วอะค่ะนะคะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือถ้าไม่ได้ ถ้าท่านคิดว่านิสัยแบบนี้เราไม่ยอมรับ เราต้องบอกเลยค่ะ แต่ไม่ให้เหตุผลนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต่อค่ะ ว่าสิ่งที่ฟังก็คือว่าท่านแค่บอกว่าจะให้ลูกทำอะไร ไม่ต้องให้เหตุผล แล้วก็บอกบอกว่า แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านยังต้องใช้ความรักกับเขาอย่างมากเลยนะคะ เพราะความรักเป็นสิ่งเดียวค่ะ ที่ทำให้เขารู้ว่าทางออกของชีวิตคืออะไรนะคะ แล้วความรักเท่านั้นจะทำให้เขารู้ว่าวันที่เขาไม่มีใครอะค่ะ แต่มีคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเขานะคะ Self discipline จะถูกเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จากที่เมื่อก่อนท่านเห็นไหมคะ ให้เขาเล่นแล้วก็เก็บดินอะไรคะ เก็บของเขาเข้าที่ เก็บตุ๊กตาเข้านอน วันนี้ self discipline เป็นการรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง แล้วรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำด้วยนะคะ มาดูช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือลูกเราโตแล้วนะคะ ลูกเราจะเรียนรู้ผ่านความคิดความเรื่องเรื่องเขามีเรื่องของความมีเหตุเป็นผลมากขึ้น ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาจะเกิดขึ้นเลยในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด คือเขาจะมีศักยภาพหนึ่งคือการตัดสินได้แล้วนะคะว่าตัดสิน แต่ท่านท่านถ้าท่านไปให้ภาพที่คนนี้ดีคนนี้ไม่ดี ตั้งแต่ตอนเขา เจ็ดถึงสิบสี่ พอถึงเขา สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด เขาจะเป็นคนที่ด่วนตัดสินมากอะค่ะนะคะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เราหรือโลกใบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญคือเขาเริ่มทำงานร่วมกับคนอื่นได้แล้วนะคะ นี่คือศักยภาพใหม่ แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมค่ะ พ่อแม่ยังต้องมีทักษะที่จะต้องเตรียมต่อไปก็คือว่าต้องบอกเลยค่ะว่าอันไหนที่รับผิดชอบได้ อันไหนที่ behavior คืออุปนิสัยแบบไหนเรารับได้พฤติกรรมแบบไหนรับได้บอกเขานะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าอันไหนที่ทำร้ายคนอื่นต้องลบทิ้งไป แล้วก็ต้องบอกให้เขารู้ด้วยค่ะว่าสิ่งที่เราเตรียมเขาเนี่ยค่ะ เราเตรียมไปด้วยความรักไม่ใช่เผด็จการนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ วันที่ท่านเตรียมลูกค่ะ ลูกเขาจะเติบโตจาก me คนนี้ค่ะ เป็นจาก my partner นะคะ my team my organization กับ my community จริงๆ สิ่งที่เขาทำทั้งหมดก็คือเพื่อจะเตรียมเขาให้เขาอยู่กับสังคมนี้ได้ในอนาคตนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านเตรียมไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ยิ่งประสบการณ์ที่รุ่มรวยเท่าไหร่ในชีวิตลูก จะทำให้ลูกรู้ว่าวันหนึ่งที่เขาจะต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตเขา เขาจะต้องทำอย่างไรให้ได้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือนะคะ สิ่งที่ลูกเลียนแบบตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น imitation ศูนย์ถึงเจ็ด แล้วก็ respect สำหรับ authority ในตอน สิบเจ็ดถึงสิบสี่ เพื่อให้เขามี free thinking ในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าท่านเห็นค่ะ นี่คือภาพที่เราอยากจะทิ้งไว้นะคะ คือเรื่อง head ที่เราเรียกพูดถึง willing feeling แล้วก็ thinking นะคะ อันนี้ยังไม่จบนะคะยังไม่จบเราบอกมาดูเรื่อง community นิดหนึ่งว่าทำไมปีนี้ค่ะในภาพของผู้ใหญ่ในแนวการศึกษาวอลดอร์ฟเนี่ยถึงสำคัญมากๆเราบอกอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันเยอะมากนะคะอันตรายที่เข้ามารุมล้อมลูกๆของเราเยอะมากขึ้นทุกวันแต่เราท่านจำได้ไหมคะ rules of three ที่ท่านบอกลูกไว้ตอนเด็กๆอะค่ะมันจะทำให้ลูกบอกปฏิเสธสิ่งที่ไม่ได้ที่ทำร้ายเขาคือเรื่องอะไรคะยาเสพติดเพศสัมพันธ์ อะไรที่เข้ามาทำร้ายชีวิตเขาเขาจะบอกคนอื่นได้เพราะเขามี choice แล้วเขารู้ว่าอะไรคือ choice ที่ดีเพื่อจะบอกว่าไม่นะคะแต่คำว่าไม่นี้นะคะท่านจะต้องดูด้วยเพราะว่าคำว่าไม่มันคือคำว่า inner strength คือความเข้มแข็งจากภายในเขาแต่คำว่าไม่เนี่ยต้องเป็นคำว่าไม่อีกแบบหนึ่งนะคะตอนนี้มีคำว่าไม่ทั่วโลกอีกแบบนึงคือฉันไม่รู้ นะคะคือสิ่งนี้ต้องบอกก่อนในฐานะเราเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะวันที่เราบอกลูกว่าแม่ก็ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้ แล้วเขาก็นึกออกไหมคะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปถามใคร แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมคือเราจะต้องเตรียมศักยภาพหนึ่งคือเตรียมพลังหนึ่งให้รู้ว่าเมื่อลูกไม่รู้ลูกจะทำยังไงให้รู้ แล้วลูกต้องนำสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยค่ะเก็บไว้ในใจแล้วก็ไปหาคำตอบด้วยตัวเองให้ได้นะคะ ฉะนั้นในฐานะพ่อแม่ค่ะท่านมีสามส่วนที่ท่านต้องทำก็คือว่าท่านต้องทำให้ลูกท่านสามารถเมื่อลูกเขาโตขึ้นค่ะเขาสามารถมี self control ควบคุมตัวเองได้เขาสามารถที่จะมี self-esteem คือเขาภาคภูมิใจในตัวเองเพราะว่าเขาได้รู้ว่าศักยภาพที่เขาได้ทำเนี่ยพ่อแม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ลองผิดลองถูกถ้าท่านเห็นไหมคะ juggling เมื่อกี้ค่ะ เด็กๆของล้มไม่มีใครที่ตำหนิใครมีแต่คนช่วยกันนะคะใครหล่นเขาช่วยกันดิฉันพอดีโชคดีได้อยู่ด้านหลังในช่วงแรกทุกคนช่วยกันจนเรารู้สึกปลาบปลื้มมากๆว่าเนี่ยค่ะนี่คือผู้ใหญ่ของอนาคตที่เราจะเตรียมสังคมให้เขาไปอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เขาอีกอันหนึ่งก็คือเขาจะต้องมี self discipline คือเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาคิดลงมือทำแล้วก็สิ่งที่เขาฝันหลายคนในชีวิตตอนนี้ค่ะถ้าท่านค้นพบท่านจะพบว่าหลายคนไม่กล้าคิดอะไรใหม่ไม่กล้าฝันแล้วก็ไม่กล้าลงมือทำงานตามสิ่งที่ตัวเองฝันไว้อะค่ะนะคะ เราให้ reference นิดนึงค่ะถ้าท่านสนใจนะคะข้อมูลที่เราพูดวันนี้ทั้งหมดค่ะเป็น reference ที่มาจากเรื่อง Talent for Healthy Future นะคะเป็น Healing Education นะคะแล้วก็จากอันนี้เป็นเป็นงาน research นะคะจาก Waldorf Education นะคะแล้วก็ได้ข้อมูลมาจาก High School Teacher Training จากคุณเลวี่ด้วยนะคะอันนี้ยังไม่จบไม่จบค่ะเราแค่ให้เห็นเฉยๆว่าถ้าท่านถ้าท่านอยากได้ข้อมูลเหล่านี้ท่านมาขอได้นะคะเรามีทางทีมทีมสัมมนาได้เตรียมข้อมูลไว้ทั้งหมดนะคะ วันนี้ขออนุญาตค่ะวันนี้ได้เราขออนุญาตนะเสมเมื่อ